คนดีใจกอดกัน ก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับ บอสครับ โอ้ยขอบคุณนะครับบอสที่ซื้อไอเดียผมว่าคุ้มแล้วที่อดหลับอดนอนมาตั้งหลายคืนผมดีใจมากเลย ขอบคุณนะครับ กอดเจ้านายแค่นี้ไม่ได้เหรอครับ
เออเปล่าแค่ กลัวว่าคนอื่นมาเห็นแล้วมันจะดูไม่ดีอ่ะ
ดูไม่ดียังไงเหรอครับ คนดีใจกอดกัน ก็ไม่เห็นแปลกนี่ครับ หรือว่า บอสไม่อยากกอดผมบ้างเหรอ หืม บอส นะ เป็นไรหรือเปล่าครับบอส บอสหูแดงนะครับ บอสไปผิดฝั่งหรือเปล่าครับ